มันตีมังกรอยู่ครับ
โอเคเล่นได้นะ
ผมไม่มีผนิตนะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
งั้นแข็ง เรียบร้อย
หมดแล้วเด็หมดมุกแล้วเด็
เราวิวตายเราวิวตาย
มาเล่นแปะเขาเฉย
โอ้ยบ้องหู
อย่าเวอร์ครับพี่
อันเลนอ่ะ
อันนี้ตีแล้ว
อันตีแล้วอันตีแล้ว
เราวิวตายเราวิวตาย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
นี่ยังไม่ดึกอีกเหรอ
อันเลนโล
ตัวเมนอาราตี้โรมิง
โหดนะเว้ย ระวัง
เชื่อแต่ผมเล่นกาก
อย่างัดฉัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันสปิดแล้วนี่
ใช่ เฮ้ยเจ็บนั่นอะ-2ได้นะเนี่ย เอา
ผมรอตบผมรอตบ อ่ะ
โซโล่คิว
ตายดิ เอาตายอีกตัวหนึ่ง
ได้ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
พลิกให้
เนี่ย
รีเฟกวัยรุ่น
เออรู้สึกว่าจริง
เฮ้ยฟอร์เรนหรือเปล่าหน้าตามันเป็นยังไงเฮียมันไม่เล่นกูเฉย
สวย
จบ
เลย
จะแผ่วมาอีกแล้ว
บนนะ
เฮ้ย
ให้ระวัง
ผมออกแล้วครับ
โอเค
เร็วมันเร็วมันเร็วมันเร็วให้มันเล่นยากๆหน่อย
ครับ ตบของแม่งเลย
โบะโดนโดนโดน
เฮ้ย
อุ้ย
ปั้ม
ทุเรนเจ็บเสียเกาะ
เจ็บแล้วนะ อืมเล่นได้ อะไรไม่มีสปิน
โอ้ย นาคอสไม่มีฟานิตอ่ะ7 วิ
อ่า
ได้
ข้างบนระวัง
มันไอ้
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ข้างบนเยอะ
โอ้โห
เล่นซ้ายเลยเราอะ
มาแล้วครับ
เราไม่เจ็บเราไม่เจ็บ
เอาหลอดเฉย
นะคอนเวทบูนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ชิต
น่าจะตาย
ไม่รอดรอดอุ้ยเชี่ย
เชี่ยรอด
อา
ฟรี
ไอ้เหี้ยนี่รับหลุดเหี้ยนี่รับหลุดสบายละไอ้สัตว์
เลนไป อาเลนไปอาเลนไป
อ่าได้อยู่
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ไม่ตาย เพื่อเอารอดเฉย
เอาเลนตายนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮีย
อาเลนโดด
ตาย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 
งานให้
เกือบละแต่กลับมาได้
เล่นต่อได้นะเว้ยเอาปะ
ฟอร์เรนไม่มีฟิกฟอร์เรนไม่มีฟิกมีแปะด้วย
จ่ายหมดแล้วพอเลน
เฮ้ยแดงไอ้เหลืองไว้ดิ
ให้หนึ่งทีไปละ
เออ
หมด
ระวังกระสุนแสงนะครับ
กูวิ่งจากล่างมาบนนะเพื่อน ไอ้หยอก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 ไอ้หยอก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 
อันนี้ใจเย็นนะ
เข้าแดงไหมครับเข้าแดงไหม
เข้าได้เข้าได้ รับล่างไปเลย
เข้าได้ตูเลนอยู่ล่าง
ไอ้นี่ล็อกแม่นวะ
เฮ้ย
เอาได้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 เอาได้
เลียใช้รุ่นอะไร
เดี๋ยวได้ปะ
เนี่ยเดินดุมากเลย
เอโซครับสปิริตสเตน ไอ้หนึ่งเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add ไลน์ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ เป็นดุมากเลย
เอโซครับสปิริตสเตน ไอ้หนีเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไหวนะเว้ย
เอาเดไหว
ป่า
เอ๋อ
ก็ลุยเดไหวก็ลุยเด
มันอยู่ล่าง
ฟอร์เรนดอกว่าวไม่มี ulti ฟอร์เรนไม่มี ulti
ป่ามันกำลังไปนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
งานให้งานให้
ผมค้ำป่ามันอยู่อะ
ไปแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้กลับอะไรเลยเพื่อน
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับให้
คีป ตัวเดียว
เอ้ยเอาได้เอาแม่งเลย
เฮ้ยเอาแม่งดิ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 
เอาได้เอาได้ก็
เอาแม่ง
อุ้ยแตก
เฮ้ย
โอ้ยอลิส
ตันให้ตันให้ตันให้
เหงาจัด
แต่เราต้องออกไหม
โอเกงกี้
นี่ไงผลิตลงหัว
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเพื่อนวัยรุ่น
เฮ้ย โลหมดเลย
ไปแล้
นี่ไม่ไหวแล้ว
ว
ทิ้งละ
ใช่สามนัดเลยเนี่ย
ต้นไม้โคตรเหงา
กูไม่กลับด้วยกูบอกเลยกูไม่กลับด้วยล่างอ่ะ
ผมไปอยู่ล่างให้ก็ได้
เฮ้ยสนโอเค
เฮ้ย งอคงงอคง
เนี่ยได้กลับแล้วได้กลับแล้ว
อะไรน้อง
อ้าว
โอเคเอ้ย
ได้กลับแล้ว
เอากลับ
พี่ขับฝากเคลียร์บนหน่อย
ได้ครับ
พอเล่นมา
เฮ้ย
เอาไปหนึ่งโก
ตายไหมเนี่ย
เอา
ตาย เฮ้ย มือลั่นโดนแข็ง
เฟรมเรทตกเฟรมเรทตกอย่างรุนแรง
จอลื่น ดูมันลำ
น่าจะลงมากลางนะผมตัดเว็บกลางไป
เราไม่สบายนะกูไม่อยู่เนี่ย
มันจะตีดา
เนี่ยจะแปะเคนใส่ผมนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ทูเรนฟาร์มบัฟแดงอยู่อะครับ
ใช่
ผมดูอยู่
อันเลนไปบนบนเยอะสามตัว
อุ้ย
น่าได้กลางนะ
มาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊งบนสามบนสาม
ได้กลางได้กลาง
ตัวแม่งโคตรเหี้ยเลยนะเว้ยเหี้ยเวลน้อยกว่าเขาด้วยเมื่อกี้
ช่วยค่อยนี้
อาริน10 เปอร์
โอเคครับ
ผมรอนะเนี่ย
เฮ้ยเราวิวฟิกแล้วเราวิวฟิกแล้วเจ็บด้วย
ได้บูได้บูได้บูทูเรนเอ้ย
สวัสดี
อัพสองได้คูลดาวน์
อันนี้ วอน
เฮ้ย
กูไม่ตาย มันตีมังกรอยู่ครับ
โอเคเล่นได้นะ
ผม ไม่มีผนิตนะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
งัดงัดงัดแข็ง เรียบร้อย
ผมแสง
อุ้ย อะไรเข้าหัวผม
ไม่ต้องทำอะไรเลยกดหมัดอย่างเดียว
อุ้ยงัดดีไหมเนี่ย
อืม
โลแตกครับโลแตกโลแตก
เฮ้ย enjoy
วันนี้ติแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
เลนจะมาเลนจะมา
ผมโคตรวอนนะไม่กลับบ้าน
เอ้ยมันขี่มา
เอ้า ติดคืออะไรวะเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วันนี้ตีไปแล้ววันนี้ตีไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยนาคอติดคือ
ถ้ามันมาส่วนได้
5วิครับ
เล่นต่อได้นะเว้ยขวาเราอะมา
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
สองแล้วอุ้ยฟอร์เรนอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหี้ยละ ล้างล้างล้าง ได้ปะ
ไม่รู้ตาย
ไหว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 อุ้ยใจได้ไงอะ
โอ้โห มันฟิก
ผู้เรียนอยู่บนครับ
อย่ากูจุกหลังเฮ้ยไม่นะอย่าซิกแซกอย่างนี้
ได้กลาง เอ้ย
โอ้แล้วดูเลือดมัน
เออ
เฮ้ยมันเลือดเด้งนะเว้ยมันตายแล้ว
อ่า
เฮ้ยมันเด้งเวอร์เวอร์ไอ้เหี้ย
น่ะ อุ้ย
โอ้
ตัดไม่ได้ละกูต้องออกตัดเลือดละ
อาเรียนมันเวอร์เหรอครับ
อืม
ตีมันเวอร์อยู่
มันได้ตีอะเมื่อกี้
มันไม่ได้ตีมัน มีรถหรอก
ต้องสำลัก
ทีหลังแล้วกัน
ขอเกาสักที
โคกี้กัน
ระวังระวังตรงกลางไม่มีล้าง
แจ๊ะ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 
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย
ที่มังกรอยู่นะ
เฮ้ย 6-2
มันอยู่ดาร์ก
อ๋อเราติดเคิร์ดด้วยนี่หว่าแต่ได้อยู่
8 นาทีไม่น่าติดครับ ตีไว
ผมมา อะไรจ้าน้อง
อ้าว
อะไรจ้าน้อง
ตบ
อุ้ย
อะไรจ้าน้องอุ้ยโอ้โหถ้ากูปาหนึ่งได้นะเมื่อกี้ตายสามเอ้า
โบเกงกี่เต็มหัวเต็มหัวเต็มหัวทีวะไอ้เหี้ยโดนทีวะ
เฮ้ยมันหลบ
มันหลบมันหลบ
โอ้โหเมื่อกี้ป้ายปลาสกิลไหนวะตายสามเลยดอกกูจะยืนเคียงติด
เก่าบ้าง
เดี๋ยวผมออกตัดเลือดให้นะ
กลัว
เนี่ยลุย
เหี้ยมันตามต่อแน่เลย
ไม่
เฮ้ยเหี้ยลกลกลก
มันอยู่นี่
เขาตายได้นะเนี่ย
อืม
ทำอะไรของมันวะนะ ดูเล่นอะ
<chuckles>
ตายจริงตายจริง
มันทำอะไรวะ
ยืนหัวหมุนเลย <laughs> อันติลาวิว
โอ๊ย ตัวอะไรวะเนี่ย
เอาล้างโอเค ตัวขโมยล็อกขา
กูก็นึกว่ากูรวยที่ไหนได้กูเงินห้าง ว้ายตายแล้วครับ
โอ๊ยทำไมเข้ากูล่ะ
<laughs>
อ้าว
พอเล่นแปะเข้ากูเฉย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยบ้องหู
อย่าเวอร์ครับพี่
อืม
เฮ้ยอยากล้วงบอนนี่แต่ดูทรงน่ากลัว
เต็มหัวครับผม
เฮ้ยฟิกเกอร์เฉย อ่ะ
แปะเอ้า
โอ้ย
ไม่ตาย
มันเอา
ไอ้เหี้ย
ระวัง
อโพคาลิปไม่ทำงานไงวะ
โอ้โหคือกันไปเลย
อยากได้เลนกลาง
ระวังล็อกขา
อ้าวโยน
ครับ
โยนจริงอันเนี้ย
โยน ขอหน่อยตัวหนึ่งเอ้ย
โอเค
อ้าว
โอเคไปกันหมดเลยทุกเลน
โอ้โห
โอเ
ไปฝั่งละ
อะไรกันวะเนี่ย
ค
ไม่ได้เอาของกันเลยวะ
โหดูวงตูเลน
ตรงนั้นกี่ตัวโอ้โหปล่อยดาบน
เฮ้ย
เยอะเยอะแต่มันเจ็บ
แจ๋วเลย
มันจะเล่นนะ
เฮ้ยผมเข้าหลังผมเข้าหลัง
ชิบหายแล้วกู
มันอันติยังอันติยังอันเลนอะ
อะไรอันตีแล้ว
อันตีแล้วอันตีแล้ว
เราวิวตายเราวิวตาย อ้าวแล้วบอลนี่ทำไมมันมีฟิกบ่อยจังอะผมขอไปตุยบนแป๊บนึง
อืมยังไม่ยังออกคุม
แต่วันนี้มีแข่งนะ
ยังไม่ออกคุมอีก
ไม่อยากออกทุ่ง
โอ้โอ้
เอ้ยตูเลน
ทันเดอร์เบิร์ดแล้วครับทันเดอร์เบิร์ดแล้ว ละเอียด
อุ้ยกูโดนตันว่ะ
ไม่ถึงมือสั้น
ตายเถอะ ไม่ตายหรอโอเค
ไปแล้ว
โอ้ยเชี่ย กูแลกบอลนี่อะกูแลกบอลนี่นะ
แม่ตีไปยังอ่ะไอ
กูแลกบอลนี่
ฟอร์เรนมาเข้าฟอร์
ลาวิวฟิก
อาเลนน่าจะยัง
เรนมาฟอร์เรนมา
อาเลนยังแต่เราพี่มันติไปแล้ว
ลาวิวฟิกนะ
มาน่าจะใกล้มีอันตีแล้วนะระวัง
โอ้ยคือ
โอ้ยเชี่ยหลบด้วย
ผมทำเว็บอยู่ครับฟอร์เรนอยู่ตรงกลางหายอายุผม
แต่เมื่อกี้บอลนี่โดนกูลูดเดียวหายเลย แรง
ลาวิวันติแล้วครับ เฮ้ย
ก็คุณแสงไปแล้วนะ
โอ้คีปโคสโล
เกิดสองตัวนะครับ ซ้าย
เข้าแบบรุ่นใหญ่ไง โหเข้าแบบรุ่นใหญ่อะ
แตกปะ
แตกแล้วแตกแล้ว
สวยสวย
วันนี้ฟิกวันนี้ฟิก
รุ่นใหญ่เล่นกันอะ
จับขา
ไม่ได้ล้าง
ก็จะเกิดแล้วนะครับ
อืม
รีแบบ ดับแดงเลยเหรอวะเขา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตรงทอยไม่เอาดับแดงเลย
กระสุนแสงแล้วนะ
เออรุ่นใหญ่
กูสเปซล่างนะ
โอ้ยเต็มเลย
สเปคก่อนเลยสเปคก่อนเลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
โดนคองเคกไปทีหนึ่ง
ผมยึดพุ่มอยู่
ระวังพุ่มไม้
อันเลนน่าจะอยู่พวกนี้
ตีเลยป่ะเฮ้ยเฮ้ยตีเลยตีเลยตีเลยมันลงล่างไปหมดเลยอะ
ไอ้อะไร
โจมตี
อะไรหลุดเดี่ยว คุณเรียนในพุ่ม
ใช่
ไซเรนจะตาย
เล่นตายเล่นตายเล่นตาย
คุณเรียนทันเดอร์เบิร์ดแล้วครับ
โอ้
ฟรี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 
อุ้ย
อ๋อ ผมเปิดดาร์กแล้ว
สองสิบห้า
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยแต่ตีคนเดียวไม่น่าไหว
เลือดไม่พอ
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ต้องช่วย
<laughs> ไปละ ขายรองเท้าซื้อดูเลือด
อ่ะตีตีใหม่
เฮ้ยมันตีผมวะเนี่ย
ผมมาหน้าหมดว่ะ
คุณ นั่นน่ะสิ
กูแรงจ้า แต่กูไม่ได้ยิงเลย
นี่
บรอสการ์ด เรื่องรัน
ดูอยู่ไม่มี ระวังนะคลิปกลางเข้า วิวกดสอง
ลาวิวก็สอง ลาวิฟิกลาวิฟิก
ดูอยู่
ด้านล่าง
ล่างได้นะ
อีบขวาเข้า
สโลว์คลิป
บ้านสตันอยู่ฮะ
อ๋อกอสะท้อน ไม่ออกได้ไงวะนะ
เอาไปเรียนตาย
อันเล่นเจ็บมากอันเล่นเจ็บมาก
มันหนีจะตาย
ล้างล้างล้าง
อ่ะเหี้ยจบแล้วเหรอเนี่ย
ตายง่ายเกินเพื่อน
เฮ้ยมันขี่เพื่อนมันเอง
หมดแล้วเดหมดมุกแล้วเด
ลาวิวตายลาวิวตาย ผมตีบ้านละ
สวยครับ
โอ้ยโคตรแรง
อุ้ยที่สอง
ตีเทพ
ที่สองกับที่เจ็ดเลยเหรอพี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม